สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 10 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ปี 2563 นะครับ ก็จะมาพูดถึงความประทับใจนะครับของ นาฬิกานะครับ นาฬิกาที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ผมใช้นาฬิกาตัวนี้มาแบบเป็นปีแล้วเหมือนกัน ก็จะมาพูดถึงความประทับใจของนาฬิกาตัวนี้นะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับก็คือนาฬิกา Garmin ครับ นี่ครับที่ใส่อยู่ Garmin รุ่นFenix 5s Plus นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู โอ้โห ตอนนี้เวลาสวยมาก 9:09 น.นะฮะ นี่ครับผม ที่ผมใช้อยู่ เห็นไหมครับ มันจะปรับโฟกัสให้ไหมอ่ะ นี่อ่ะ ประมาณนี้อ่ะ นี่นะ ก็ อันนี้ผมใส่เคสด้วยไง ก็มันก็จะแบบ ขาวๆ <laughs> เพราะว่าใส่ทุกวัน ใส่อาบน้ำ ใส่นอน ใส่ตลอดเลย นะฮะ นี่อ่ะ นี่นะ เนี่ย ปึ๊บ โฟกัสดิ โฟกัสดิ เร็ว ไม่โฟกัสด้วย อ่ะฮะ เอาเป็นว่าเนี่ย ผมจะบอกว่าความประทับใจของผมคืออะไรนะฮะ ก็มันมีอยู่หลายครั้งนะครับที่ผม นั่งเครื่องนะครับ นั่งเครื่องแล้วผมเปิดไอ้ที่ระบบ เช็คความสูงครับ ว่าเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือแบบ ความเจ๋งของสิ่งที่ผมแบบอยากได้เลย เพราะว่าผมไปดูหนังมาเรื่องนึง หนังเรื่องนี้ครับ ผมรู้สึกว่าจะชื่อเรื่อง The Web หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ซึ่งพระเอกมันใส่ Garmin ไง แล้วมันก็เลยแบบ มันต้องหนีอ่ะ หนีคลื่นอ่ะ คลื่นทะเลอะไรเงี้ย คลื่นที่แบบไม่ใช่คลื่นทะเลหรอก มันคลื่นทะเลสาบ มันจะแบบสูงมากเลย แล้วมันก็จะแบบว่าพัด ทำให้บ้านเมืองที่มันอาศัยอยู่อะไรเงี้ย มันพังหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นเหมือน นักธรณีวิทยามั้ง พระเอกอะนะ แล้วมันก็เลยบอกให้ทุกคนแบบ เอ้ย หนีไป นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วมันก็พาอุ้มลูกมันหนี ในขณะที่มันกำลังแบบ ขึ้นไปบนเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบว่า มันก็ดูนาฬิกาตัวเองไง ปึ๊บ เฮ้ย ว่าเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ เพราะมันคำนวณมาแล้วไงว่ามันควรจะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่านี้ นะ ทีนี้นาฬิกามันบอกว่า เฮ้ย ยังอยู่ต่ำไป มันก็เลยแบบ เฮ้ย เราต้องไปต่อ มันก็พาคนขึ้นไปต่ออะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็รอดมาได้อะไรประมาณนี้ฮะ ก็เลยแบบ เฮ้ย มันเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย เพราะว่าที่อยากได้ เพราะว่าฉากนี้เลยนะ ฉากนี้เลย ที่อยากได้ ถึงได้อยากได้ นาฬิกา Garmin ผมก็ไม่แน่ใจว่านาฬิการุ่นอื่นนะฮะ หรือว่าค่ายอื่นอะไรเงี้ย มันมีระบบเช็คความสูง ของระดับน้ำทะเลหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมัน เขาเรียกอะไรนะมันดิวสัญญาณ ดาวเทียมถึง3ดวงด้วยกัน นะฮะมันก็เลย ในเรื่องของความแม่นยำถือว่าโอเคเลย อ่ะฮะแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วยนะ มันก็สามารถที่จะบอก GPS ต่างๆได้อ่ะฮะโชว์แสดงแผนที่ต่างๆได้ ทั่วโลกเลยแล้วมันก็อัปเดตให้เราอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ ในเรื่องของแผนที่ที่เขามีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะอัปเดตให้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เรื่องของการเช็คหัวใจ นะฮะ เรื่องของการเช็คหัวใจเนี่ยผมบอกเลยว่า มันก็เช็คได้ดีนะทีนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งผม ไปซื้อ นาฬิกา ค่ายไหนวะค่ายไหนไม่รู้อะสักค่ายหนึ่งให้น้อง อ่าฮะแล้วทีนี้เนี่ยพนักงานเขาแบบเห็นนาฬิกาผมไงเขาเลยบอกว่าเอ้ยนาฬิกาของเขาอะ สามารถวัดหัวใจใต้น้ำได้ด้วยนะ ซึ่งGarminทำไม่ได้หรอกเขาบอกงี้ ผมก็เลยเฮ้ยจริงเหรอวะนาฬิกาแพงขนาดเนี้ยนี่เหรอทำไม่ได้ ผมก็เลยว่าใช่เหรอครับซึ่งตอนนั้นผมไม่มีข้อมูลเลยไงว่ามันทำได้หรือไม่ได้ไง ทีนี้ผมก็เลย กลับไปบ้าน ผมก็เลยไปดำน้ำดูไปดำน้ำใส่นาฬิกา นาฬิกามันก็วัดหัวใจได้นะอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ตอนในขณะที่ผมอยู่ใต้น้ำเนี่ย ผมก็เลยว่าอ้าวงั้นก็ไม่ใช่สิวะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าเฮ้ย มันก็ทำได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มันวัดใต้น้ำได้ด้วย อ่าฮะแล้วก็แม่นยำเพราะว่าวันนั้นเนี่ย พอดีที่บ้านผมอ่ะ มีตัวเครื่องที่เอาไว้วัดความดันเนี่ย ที่แบบรัดแขนน่ะเข้าใจไหมอ่าฮะที่แบบรัดแขนเลยนะฮะแล้วก็ เอามาวัดดูได้เท่าไหร่ปุ๊บ ซึ่งในขณะนั้นผมก็จะใส่นาฬิกาไปด้วยปรากฏว่าค่าของมันอ่ะ หัวใจที่อยู่ในนาฬิกาเนี่ยกับหัวใจค่าหัวใจที่อยู่กับเครื่องนั้นน่ะ ห่างกันประมาณ 1% 1-2% เท่านั้นเอง ซึ่งเท่ากันเลยพอๆกันเลยถือว่าผมมองว่า มันได้มาตรฐานมันโอเคเลยในเรื่องของหัวใจ นะครับและส่วนเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ก็อยู่ได้นานนะครับ ทีเนี้ยอยู่ได้นานไม่นานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกธีมนาฬิกาเป็นแบบไหนซึ่งของผมเนี่ยเลือกเป็นแบบธีมแบบ ปกติเลย แบบที่เขาให้มาจากค่าโรงงานเลยอะไรประมาณนี้ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยในเรื่องของสี สีของตัวหลังก็จะเป็นสองตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสีเหลือง นะฮะแล้วก็ส่วนตัวหน้าก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้มันโชว์อะไรมากมายครับตอนนี้ก็ให้มันโชว์แค่ วันที่แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หัวใจแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของแบตนะครับ อ่าฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างเช่นแบบผมไปขึ้น เขาค้อหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะผมก็จะเปลี่ยนจาก ค่าของไอ้ที่ วันที่อ่ะเปลี่ยนตำแหน่งของวันที่เนี่ยเป็นค่าความสูง นะครับซึ่งเราสามารถ adjust ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ส่วนหน้ากากไอ้เรื่องธีมของนาฬิกานะมันมีให้เลือกเยอะมากครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ไงผมก็แบบเฮ้ยมันมีให้เลือกเยอะเลยสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วแบบโชว์แบบสเกลต่างๆแบบโหแบบดีอ่ะ ผมก็เลยแบบชอบมากมันสวยผมก็เลยไปโหลดมา ปรากฏว่าอยู่ได้โหลดมาปุ๊บอยู่ได้ประมาณแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเต็มเลยนะ 100% มันจะอยู่ได้ประมาณ วันสองวันอ่ะแบตเตอรี่มันก็หมดแล้วอ่ะ ไม่เกิน3วันหรอกผมอย่างนั้นเลยผมตีให้เลยไม่เกิน3วันแม่งแบตหมด เพราะอะไรเพราะว่าตัว Garmin เองอ่ะมันไม่มีระบบแบบเหมือน sleep อ่ะที่แบบหน้าจอมืดๆอ่ะดำๆอะไรไม่มีไงอ่ะฮะมันสว่างอยู่เงี้ยมันคือ มันโชว์อยู่อย่างเงี้ย แบตมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบ ไปเลือกธีมที่มันแบบ เป็นลายนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเงี้ย ดังนั้นแบตเตอรี่มันจะถูกกินไปกับการโชว์ที่หน้าปัดอยู่ตลอดเวลาพอมันโชว์อยู่ตลอดเวลามันก็เลยแบบเปลืองแบตไง มันก็จะเป็นอย่างนั้น ผมก็เลย อ้าวแล้วงี้ทำไงผมก็นึกว่าแบบโอ้โหซื้อ Garmin ซื้อมาตั้งแพงแป๊บเดียวแม่งแบตหมดทำไมเขาเคลมมาว่าเฮ้ยแบบแบตอยู่ได้แบบเป็นสัปดาห์บางทีอยู่ได้เป็นเดือนเลย ซึ่งถ้าอยากอยู่ได้เป็นเดือนเนี่ยคือคุณต้องปิดพวกหัวใจปิดพวกนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับไม่ให้มันเช็คตลอดเวลา คุณก็จะอยู่กับมันได้นานเลย ชาร์จทีเดียวอยู่ได้นานเลยผมรับประกันได้ อ่าฮะแต่นี่คือผมให้มันเช็คหัวใจผมอยู่ตลอดเวลาไงเพราะว่าผมอยากรู้ว่าตอนนอนหรือตอนอาบน้ำตอนว่ายน้ำตอนอะไรอย่างเงี้ยคือหัวใจมันจะวิ่งเท่าไหร่ได้บ้างอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ ก็ นั่นคือสิ่งที่ ผมใช้มาเป็นปีแล้วก็เลยแบบมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง และอีกอย่างนะครับสายของมันครับเขาเรียกว่า quick step ใช่ป่าวะออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะฮะมันคือการปลดล็อกเร็วไงปึ๊บ เนี่ย ปลดล็อกละ นี่ฮะเวลาจะใส่ก็แค่แบบเข้ามาปึ๊บ นี่ครับเสร็จละ แบบนี้ เป็นสายยาง หรือซิลิโคนวะ น่าจะซิลิโคนมั้ง นั่นแหละครับ ซึ่ง <laughs> ผมอยากจะหาซื้อสายนะ แต่ก็หาซื้อยากอยู่เหมือนกัน ไปเดินตามท้องตลาด ไปเดินตามห้างอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีขายละสายอย่างเงี้ย ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวสั่งในเน็ตเอา เพราะผมไปดูมาแล้ว มันมีเว็บเมืองนอกฮะ มันขายอยู่ สายพวกเนี้ยนะ มีลายอื่นด้วย สีอื่นก็มีนะ ผมว่าน่าสนใจ น่าสนใจ ดูดิผมใช้มาจนแบบไอ้นี่มันถลอกแล้ว เนี่ยตรงนี้เห็นปะ ถลอกไปแล้วอ่ะ น่าจะชนบ่อย อ่ะฮะ แต่ก็ไอ้นี่นะครับ กระจกของมันเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ แบบกระจกนิรภัย ไม่เป็นรอย เขาบอกว่ามันโอเค ผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าผมก็ไม่กล้าที่จะเอาไปขูดกับอะไรนะ นาฬิกามันแพง <laughs> อ่าฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็เอามันมีพวกโชว์เข็มทิศทั่วไปครับ ซึ่ง ผมชอบเลยนะ กดทีเดียวอย่างเงี้ยปุ๊บ กดปุ๊บ มันเป็นเข็มทิศเลยอ่ะ คือแบบ คือดีอ่ะ มันดี เพราะว่าเวลาเราแบบ หันไปทางไหนใช่ไหมปึ๊บไปเราจะไปทางโน้นทางนี้ทางนั้นอะไรเงี้ย คือมัน บอกเราได้แม่นยำเลยล่ะทีเดียวอ่ะฮะ ผมชอบมัน แล้วก็วัดความกดอากาศได้หมดเลยอ่ะฮะ มีวัดอะไรได้บ้างนะ บารอมิเตอร์นะครับ โอ้วัดบารอมิเตอร์ก็ได้ด้วยเหรอ ไม่เคยเข้ามันสักที เพราะว่านอกเหนือจากการที่เราเอาใส่ไปออกกำลังกายต่างๆ หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยฮะ มันก็เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แบบทั่วไปเลย เหมือนของทั่วไปเลย แต่ความเจ๋งของมันน่าจะอยู่ตรงที่ มีระบบดาวเทียม อยู่ถึง3ดวงด้วยกันนะฮะ ในเรื่องของความแม่นยำเนี่ย พูดถึงในเรื่องของ GPS เนี่ย คือมันโอเคเลย แล้วเรื่องของการ tracking เนี่ย เวลาเราไปวิ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้ฮะ ตอบโจทย์คุณได้ คือมันเป๊ะมาก ไม่ว่าจะเป็นเวลาระยะทางการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย คือแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายอื่นมันจะเป๊ะมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าผมใช้อยู่แบรนด์เดียวไง ก็คือ Garmin ตัวนี้ นี่คือนาฬิกา Smart Watch เรือนแรกของผม นะครับ ซึ่งผมก็จะอยู่กับมันไปอีกนานเลยล่ะ เพราะว่า มันแพงไง <laughs> ใครก็เปลี่ยนนาฬิกาบ่อยๆล่ะ ใช่ไหมอ่าฮะ นั่นแหละครับผม ก็จะมาเล่าประสบการณ์ มาแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับ นี่ของผมคือ Garmin fenix 5s Plus นี่ตัวนี้ นะฮะ รู้สึกตอนนั้นซื้อมาราคา 20,000 กว่าบาทครับเรือนนี้ นะครับ ก็ คุ้ม ถ้ามันอยู่กับเราช่วยถ้ามันอยู่กับเรานานๆนะครับ ผมว่า มันอยู่กับเรานานๆแน่นอน อยู่กับผมนานแน่นอน เพราะว่าผม ดูแลของเป็นอย่างดีนะฮะนี่ดูดิขาวโพลนเลย ดูแลดีมาก <laughs> นั่นแหละครับโอเค ก็12นาทีแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์เพียงนี้เดี๋ยวผมต้องไปลุยงานต่อเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมมีงานถ่ายรูปเอ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ งานกฐิน อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้เดี๋ยวรอก่อนนะฮะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า ครั้งหน้าผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ